คน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 13 นะคะ เดือนธันวาคม 65 นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดได้รูด4นะคะ เจาะเม็ดเดียว 45 นะคะ หุ้นรัสเซียรูด4เจาะ 45 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่ 13 เดือนธันวาคม 65 นะคะ หุ้นเยอรมันคืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้ลูก9นะคะ เจาะเม็ดเดียว 96 ค่ะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูด9เจาะ 96 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ คืนนี้แอดให้รูด5นะคะ เจาะเม็ดเดียว 58 นะคะ หุ้นอังกฤษรูด5เจาะ 58 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ